ขอเชิญร่วมงานประจำปีทำบุญครบรอบ 113 ปี ณ สำนักสงฆ์ชัยพรประดิษฐาราม สำนักสงฆ์เบญจาหมู่ที่ 1 ตำบลพลูเถื่อน อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี กำหนดจัดหานวันที่ 5-14 มิถุนายนนี้ ย้ำอีกที กำหนดจัดหานวันที่ 5-14 มิถุนายนนี้ ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ขอพรหลวงปู่เขียน พ่อหลวงเพียร ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผลบุญหนุนชีวิตให้จิตแจ่มใส เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัว ภายในหาดพบกับสินค้าราคาถูก อาหารของกินของใช้มากมาย พร้อมด้วยศิลปินดังทุกค่ำคืน เริ่มหาน 5 มิถุนายน พิธีเปิดหานการแสดงของชุมชน 6 มิถุนายน การแสดงนักเรียน พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้ 7 มิถุนายน ย้ำ 7 มิถุนายน ชมคอนเสิร์ตใหญ่บอเบิ้ล300
ลมไม่ลบลมไม่ลบให้กูทา ถ้ามึงไม่มากูหาเอิญ
บอเบิ้ล300
ว่าทำอะไรโย ว่าสะดวกคุยไหม คิดถึง
ปะทะน้องพลอยเหมือนขวัญจันแจ่มสี
หน้ากากกันไวรัสน่ารักกันไม่ไหว อยากบอกให้เธอรู้ใจ ว่าใครคนนั้นห่วงหา
8 มิถุนายน การแสดงแม่บ้านและเวียนครกลูกแม่ใจ วันที่ 9 และ 11 มิถุนายน การแสดงของชุมชน
บนเวทีคือศิลปิน ตอนอยู่บนดินเป็นคนธรรมดา
อย่าลืมอย่าพลาด วันที่ 10 มิถุนายน ย้ำ 10 มิถุนายน ชมคอนเสิร์ตใหญ่ ลิลลี่ ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวเนี่ยรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใคร จะยกให้เธอไปทั้งใจ จะมีเพียงเธอเท่านั้น
มาพร้อมทนแหกและหนูแพรวได้บทท่าสดชื่น
อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉันห่วงเธอที่สุด
12 มิถุนายน ชมเวียนครกลูกแม่ใจ
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มีหนีไม่พ้น
พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้ 13 มิถุนายน ย้ำ 13 มิถุนายน ชมคอนเสิร์ตใหญ่ ออฟดอกคว้าอาสยาม
อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลั ต้องหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำ แต่บอกผัวไม่ได้
ออฟดอกคว้าอาสยาม
ฮิตที่ล้วงฮิตก่อนตาฮิตก่อนนะสักฮิตก่อนที่ฮิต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 
ปะทะน้องพลอยเหมือนขวัญจันแจ่มสี 14 มิถุนายนกลางวันทอดผ้าป่าสามัคคีเที่ยวหานใหญ่เที่ยวหานประจำปี 5-14 มิถุนายนนี้ย้ำ 5-14 มิถุนายนนี้เจอกันที่สำนักสงฆ์ชัยพรประดิษฐารามสำนักสงฆ์เบญจาตำบลพลูเถื่อนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่าลืมอย่าพลาด
หน้าก็ไม่โหดทำไม่โสดก็ไม่รู้ไม่ได้เจ้าชู้พูดเลยไม่เกรงใจ